สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดของทนายตั้มจากทางเพจ Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีผู้กำกับโจ้กับพวกไม่ได้ขึ้นศาลจังหวัดนครสวรรค์ตำรวจมีเวลาทำสำนวนแค่1 เดือนเช็คข้อกฎหมายกันให้ดีนะครับ ฟังทนายเดชาในรายการเจาะลึกทั่วไทยวันนี้มาบอกใหม่ ว่าข้อมูลที่ได้มาจากกลุ่มไลน์วันก่อนจำได้ว่าได้ข้อมูลมาจากตำรวจงงเด้ คืออย่างนี้นะครับข้อหาที่ตำรวจแจ้งมีข้อหา157เลยต้องไปศาลทุจริตภาค 6 การสอบสวนก็แตกต่างจากคดีธรรมดาเพราะต้องส่งสำนวนให้ปปช.ภายใน1 เดือน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าคนเรามันก็มีดีบ้างเหี้ยบ้างแต่ถ้าเขาตั้งใจทำดีเราก็ต้องชื่นชมแต่เรื่องนี้ทนายตั้มทำดีถัดมานะครับบอกว่าคนเรามีสองด้าน บางเรื่องก็ไม่ได้ชอบทนายตั้มแต่เรื่องนี้น่ะชื่นชมครับส่วนหมาแก่ตัวหนึ่ง จุดจุดจุดถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยผิดหวังกับทนายตั้มเลยติดตามมาตั้งแต่หวย30 ล้านชื่นชมในผลงานของทนายตั้มมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มเสมอตลอดไปนะคะถัดมานะครับบอกว่า พี่เชื่อมั่นในทนายตั้มค่ะ กลัวดังแค่ตอนแรก ต่อไปก็เงียบกริบทนายตั้มต้องตามนะคะยิ่งอยู่ภาค 6 ด้วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ากลับมาชื่นชมทนายตั้มอีกครั้งความหวังของคนทั้งประเทศอยู่ที่ท่านทนายแล้วนะครับระวังตัวด้วยเดี๋ยวโดนลอบกัด ข้างหลังเหมือนที่เคยโดนครับถัดมานะครับบอกว่าตาย6 สิงหา 64ผ่าศพ7 สิงหา 64รอผลชันสูตรพลิกศพ ที่สมบูรณ์สัปดาห์หน้าค่ะรอข่าวจะออกมายังไงต้องเขียนใบรับรองการตายกับใบมรณบัตรใหม่หรือไม่ถัดมานะครับบอกว่าทนายตั้มเป็นความหวังของประชาชนนะคะเรายึดมั่นในความจริง และความถูกต้องพวกหมาตัวอื่น มาเห่าก็อย่าไปสนใจนะคะเป็นกำลังใจให้ คดีนี้ได้ลงโทษคนกระทำความผิดจริงถัดมานะครับบอกว่าชอบทนายตั้มพูดมากค่ะ เก็บอาการดีมากค่ะ สมกับเป็นทนายความเลยค่ะ ไม่เหมือนทนายแก่หัวร้อน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน หรือทนายตั้มนะครับ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ถ้าถามว่าผมกลัวไหม คนเราเกิดหนเดียว ตายหนเดียวครับ สิ่งที่ผมเชื่อมั่นมาตลอด ไม่ใช่เรื่องกระแส ชี้นำไปทางไหน ก็อยู่ทางนั้น แต่คือการอยู่ข้างความจริง และไม่มีใครสมควรรับโทษเกินความผิดที่ทำ ขอบคุณที่ติดตามและ support กันตลอดมา ดูกันไปเรื่อยๆครับ โลกเรามีคนที่ไม่กล้าพูดความจริง เพราะกลัวตัวเองเดือดร้อนมากไปแล้ว ผมเชื่อเสมอว่าหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าหล่อจัด ถัดมานะครับบอกว่าเอาใจช่วยตั้งแต่คดีน้องส้ม กับน้องโอ ที่โดน10ล้อทับ จนมาถึงวันนี้10ปีแล้ว ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ #ทีมงานทนายประชาชนถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ค่ะทนายตั้ม ขอให้ปลอดภัยจากคนชั่ว และภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ เป็น FC มาหลายปีแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผลจะออกมาแบบไหนก็ช่าง ถัดมานะครับบอกว่า ไปเล่นกับคนที่มีปลอกคอก็ระวังหน่อยละกัน ถ้างานนี้คดีเหลือแค่เรื่องของงานไม่ได้ข่มขู่เรียกทรัพย์ สงสารตำรวจชั้นผู้น้อยค่ะ เพราะทนายทางโน้นกำลังเบี่ยงประเด็นไปเรื่องของงาน เวลาผู้ต้องหาพูดเรื่องเงิน มันไม่มีคลิปไม่มีหลักฐาน มีแต่พยานบุคคลที่ได้ยิน ถ้าเป็นแบบนี้ใครจะกล้าออกมายืนยัน มองดูแล้วมีคนบางกลุ่มกำลังปกป้องผู้ต้องหาอยู่ค่ะ มันจะเป็นเรื่องเชือดไก่ให้ลิงดูซะเปล่าๆ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณพี่ตั้มที่กล้าเอาความจริงมาออกครับ ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะทนาย ขอบคุณมากที่เอาความจริงออกมาตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้ม vs ทนายเดชา ฟาดกันเดือด ท้าเปิดชื่อทนายตบทรัพย์ ผู้กำกับโจ้ 20 ล้าน เปิดชื่อไปเลย ประเด็นดราม่า ทนายตั้ม สู้กับทนายเดชา ฟาดกันเดือดกลางรายการโหนกระแส ท้าเปิดชื่อทนายตบทรัพย์ ผู้กำกับโจ้ 20 ล้าน ไล่ไปแจ้งความไม่งั้นเป็นหมาขี้เรื้อน
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงสำหรับกรณี พันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 6 โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังถูกกล่าวหาว่าใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาในคดียาเสพติดจนเสียชีวิต พร้อมกับเรียกรับเงินจำนวน 2 ล้านบาท สืบเนื่องจากประเด็นดังกล่าวได้เกิดประเด็นร้อนแรงขึ้นมาระหว่างทนายตั้มเจ้าของเพจ ษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนกับทนายเดชา เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ โดยทนายตั้มได้โฟนอินเข้าไปในรายการโหนกระแส และบอกว่า คนที่ให้คลิปตนนั้น ได้ให้คลิปกับคนคนหนึ่งเพื่อเปิดเผย เรื่องนี้ให้สังคมได้รับรู้ แต่ยิ่งผ่านไปนาน เรื่องยิ่งเงียบ และภายหลังมาทราบว่าคนคนนี้กลับเอาคลิป ไปต่อรองกับตำรวจเพื่อเรียกรับเงินซ้อน จนทำให้ตำรวจที่เป็น หัวหน้า มาบอกกับลูกน้องว่าทุกคนต้องช่วยกันเพราะเงินที่ถูกเรียกแบล็กเมล์นั้นราคาสูง ตำรวจท่านที่มอบคลิปให้นั้นจึงรู้ว่า มีการเอาคลิปที่ตนมอบให้ไปต่อรองสร้างผลประโยชน์เข้าตัวเอง เขาเลยไม่ไว้ใจและส่งคลิปให้ตน แป๊บเดียวพอได้คลิปตนก็โพสต์คลิปเลย และที่ตนโพสต์เอาไว้บน Facebook พร้อมขึ้นเซ็นเซอร์ชื่อในแชท ก็คือชื่อของคนคนนั้น มีทอทหารนำหน้า จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ถามว่า ทำไมไม่เปิดเผยไปเลยว่าคนคนนั้นคือใคร แต่ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวเขาร้อนตัวเขาก็ออกมาพูดเอง ใครจะรับก็รับไปเลย จากนั้น ทนายตั้มก็บอกว่า ส่วนที่บอกให้ตนไปดำเนินคดีนั้น ต้องบอกว่าพยานที่ส่งคลิปมาให้ตน เขากลัวมาก และ มี คนในแก๊งเดียวกับผู้กำกับโจ้พยายามต้องการให้คนที่ส่งคลิปเปิดเผยตัวออกมา ถ้าตนเปิดเผยตัวเขาแบบนี้ ก็เข้าแผนสิ ไม่ต้องห่วงหลักฐาน เดี๋ยวจะเปิดเรื่อยๆ ว่าใครเกี่ยวข้องในข้อหาฆ่าคนตาย และยืนยันว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปจริงๆ ด้านทนายเดชาที่มาในรายการโหนกระแส และมี เรื่องฟาดปากกับทนายตั้มในเรื่องของการเปิดเผยคลิป เพราะมองว่า จะทำให้ผู้กำกับโจ้รู้ตัวและหนีไปก่อน บอกว่า ถ้าจะโพสต์ขนาดนี้น่ะ มันก็รู้หมดแล้วว่าคือตน ทนายตั้มต้องมาดำเนินคดีกับตนแล้ว และถ้าทนายตั้มไม่กล้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับตน คุณก็หมาอีกอย่าง ตนจะดำเนินคดีกับทนายตั้มด้วย เพราะชื่อเสียงของตนเสียไปแล้ว คุณจะปิดชื่อทำไม เปิดชื่อไปเลย ตนจะไปมอบตัว ในคดีตบทรัพย์